สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีวันที่ 9 ตอนบ่าย 2นะ เดี๋ยววันนี้นะเนี่ยนัดที่จะไป เติมขนตาจ้ะเพราะครบกำหนดแล้วนะเนี่ยจะไปทุกๆ3อาทิตย์ คือหลังจากที่ว่า จะไปตอนที่ตัวเอง ว่างงานนะจ๊ะนะ แล้วก็ จะไปดูรองเท้าให้ลูกชายด้วยเพราะเขาฝากซื้อเอาไว้นะ แล้วอยากบอกข่าวดีมากเลยว่าลูกชายเนี่ยจะตามกลับมาเมืองไทยนะ ซึ่งเฮ้ยไม่ใช่สิ ลูกชายเนี่ย <laughs> ตอนนี้เขาอยู่เมืองไทย และเขาเนี่ย จะตามกลับบ้านมา ที่สวีเดน คือเรา จองตั๋วให้เขาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็คือวันที่น้ากลับมาสวีเดนเนี่ย เดี๋ยวลูกชายก็จะตามกลับมาด้วยเนาะ ดีใจอะลูกชายเนี่ยย้ายไปอยู่เมืองไทยได้2 ปีกว่าแล้วเนาะ แล้ว เขาตัดสินใจที่จะตามกลับมาบ้านแล้วอะบ้านหลังที่2เนาะ อ่ะเดี๋ยวไปเลยจ้ะ อากาศหนาวมากข้างนอกจ้ะ แวะมากิน ฮอตพอตกันอีกแล้วเนาะ แต่รอบนี้เนี่ยเอาเป็นน้ำซุป2อย่าง ก็คือ โกจิซุปแล้วก็ spicy soup น้ำก็กำลังเดือดแล้วน้าเนี่ยก็ไปตักมาแล้วนะ ของสดอะไรเนี่ย อันนี้เป็นลูกชิ้นกุ้งจ้ะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้ก็นั่นแหละที่เมืองไทยก็มี ซึ่งน้าก็เรียกไม่ถูก แล้วก็ทอดมันเนาะ แล้วก็กุ้ง แล้วก็ปลาหมึก ส่วนอันนู้นน่ะเป็นเนื้ออันติโค แล้วก็เดี๋ยวเดนิสเนี่ยเขาไปเอาน้ำจิ้มของเขาเนาะ แล้วเขาก็เลย ไปตัก เอาผักมาด้วย
Börjar skita ner, kolla. Det droppar över. Just det. Servett. Kan man ta därifrån bara? Det är taskigt.
สวัสดีวันศุกร์ที่ 12 จ้า วันนี้เป็นวันตรุษจีนเนาะ มันจริงๆแล้วทางเมืองไทยเนี่ย เลยวันตรุษจีนมาแล้วแต่ของน้าเนี่ย มันยังอยู่ในคืนวันศุกร์ที่ 12 เนาะ คืนแบบตอนเย็นนี่แหละ เพราะตอนนี้มัน ทุ่มครึ่งได้ ไปจ้ะ ไปทำงานกะ extra กันเนาะ ในที่สุดนะก็ได้ทำกะ extra แล้วของเดือนนี้ ดีใจอ่ะ <laughs> อย่างที่บอกเพราะความที่ว่าเดี๋ยวจะไม่ได้มีเงินเดือนเหลือเยอะเนาะของเดือนถัดๆไปต้องไปทำงานซะหน่อยหนึ่งจะได้ไม่ ลำบากกับเรื่อง รายจ่ายจริงๆแล้วถึงไม่ได้ทำก็ไม่ได้ลำบากหรอกแต่ว่า มันเป็นความเคยชินไงเพราะตัวเองเนี่ยทำกะเอ็กซ์ตร้า มาเยอะแล้วมันเหมือนกับว่า เคยตัวที่จะได้เงินเดือนเยอะๆพอบางเดือนได้เงินเดือนที่เป็นเงินเดือนของตัวเองเองอ่ะที่ เป็นเงินเดือนเขาจะเรียกว่าไงที่เป็นเงินเดือนของตัวเองจริงๆอ่ะมันไม่ได้จะมากมายไง นะ อ่ะยังไงก็แล้วแต่ไปทำงานกันจ้ะ นะลืมอัปเดตที่ทำงานจ้ะตอนนี้ที่ทำงานนะมี ตรวจ โควิดแบบ15นาทีรู้ผลแล้วแต่สำหรับพนักงานเนี่ยตรวจไม่ได้นะจ๊ะต้องตรวจให้แม่ที่เขามาคลอด เท่านั้น แล้วก็อะไรอีกอ่ะ มีตรวจโควิดแล้วที่ทำงานโดยที่ไม่ต้องส่งไปห้องแลบเนาะแล้วถ้าเกิดว่าผลตรวจที่เราตรวจให้กับแม่ที่เข้ามาคลอดเป็นบวกอันนั้นอ่ะเราจะต้อง เก็บ ที่เราสวอปในโพรงจมูกของแม่เขาเนี่ยส่งไปที่ในห้องแลบแล้วก็ไปตรวจอีกทีว่าจริงๆแล้วเขามีเชื้อหรือเปล่าเนาะ เฮ้ย เราอะไรอีกวะน้าจำไม่ได้แต่จริงๆแล้วมีอีกเรื่องที่น้าจะอัปเดตของที่ทำงาน เดี๋ยวถ้าจำได้แล้วมาบอกกันใหม่ น้านึกออกแล้วว่าน้าจะบอกอีกเรื่องหนึ่งว่าอะไร ที่ทำงานน่ะเขาก็เริ่มฉีดวัคซีนแล้วจ้ะ แต่วัคซีนน่ะยังมาไม่ถึงน้าซึ่งน้าก็ไม่ได้คิดว่าน้าจะรีบอะไรยังไงเนาะเพราะน้าไม่คิดว่าน้าจะฉีด แต่ว่าถ้าเกิดว่า ในอนาคตนี้ที่เขากำลังพูดกันถึง วัคซีนพาสปอร์ตอะไรเนี่ยน้าอาจจะฉีดก็ได้แต่ตอนนี้น้าคงฉีดไม่ทัน นะถึงฉีดไปก็ยังต้องไปกักตัวอยู่ดีก็เลยจะไม่ฉีดแล้วถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่วัคซีนมันมาถึงน้าหรืออะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันเพราะตอนนี้เขาจะฉีดให้พวกที่กลุ่มเสี่ยงก่อนเนาะซึ่งเพื่อน ที่ทำงานเนี่ยบางคนเขาก็ได้ฉีดไปแล้ว แล้วก็บางคนเนี่ยยัง เขาก็ลองดูก่อนเขาจะไม่ฉีดให้พร้อมๆกันทุกๆคนของที่ทำงานจ้ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าบางคนที่ฉีดไปแล้วเขาได้รับผลข้างเคียงคือเขาป่วยขึ้นมาเนี่ยจะได้ไม่กระทบ กับที่ทำงานเนาะเพราะถ้าฉีดไปพร้อมกันหมดแล้วหลายคนป่วยเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับที่ทำงาน เข้าใจเนาะแล้วก็ส่วนตัวน้าเองเนี่ยอย่างที่บอกว่ารอไปก่อนและอีกอย่างนึงเนี่ยน้าเนี่ยมีแพ้หลายๆอย่าง ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองมีสิทธิ์ฉีดหรือเปล่าเพราะคนที่ว่าแพ้โน่นแพ้นี่อะไรเงี้ย เขาจะมีสอบประวัติก่อนว่าเราแพ้อะไรบ้างแล้วก็ วัคซีนที่เราได้รับไปก่อนหน้านี้คือวัคซีนตัวอื่นน่ะเราแพ้หรือเปล่าตอนที่เราฉีดเข้าไปอะจ้ะนั่นแหละเนาะเอาเป็นว่าน้าไม่รีบแล้วกัน สวัสดีตอนบ่าย 3 โมงของวันเสาร์ที่ 13จ้ะ เมื่อเช้านี่นะออกกะมาเดนนี่ก็ไปรับนี่แหละเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่า วันนี้เนี่ยเราจองโต๊ะกันไว้ที่ว่าจะไป ฉลองวัน วันวาเลนไทน์วันพรุ่งนี้ไง เออ ไปวันนี้ซะจะได้ว่าพรุ่งนี้ไม่ต้อง ทำอะไรเยอะเนาะเดี๋ยวพ่อพรุ่งนี้เนี่ยชวนแม่มากินข้าวที่บ้าน เออ แล้วเมื่อคืนงาน บอกเลยว่าเสียใจมากๆร้องห่มร้องไห้ เอาไว้ค่อยมาเล่าให้ฟังเนาะ อ่ะแล้ววันเนี้ยอากาศเย็นจ้ะ มีแดดแต่หนาวมาก
Vi tar den där. Maria Vass, det kommer på det är kockens val betyder det.
ถึงร้านอาหารแล้วจ้ะมากินร้านโชกุนนะเหมือนเดิมเลย คราวที่แล้วชวนลูกมาแล้วลูกไม่ได้มาด้วยเนาะเลยรอบนี้ชวนลูกมาด้วย แล้วก็ หน้านี้เนี่ยจะเป็นพวก อาหารญี่ปุ่นเนาะ ก็จะมีพวกซูชิเทมปุระซาชิมินู่นนี่นั่น ส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นอาหารจีนก็จะเป็นพวกติ่มซำแล้วก็พวก ผัดนู่นนี่นั่นทั้งหลายเนาะ เดี๋ยวนะดูๆเอาไว้ก่อนแต่ตีนไก่เนี่ยนะชอบมาก อร่อย แล้วก็ อุ้ยเขามี anka ด้วยอ่ะ
Mm.
Kanske jag ska prova här vad anka är också då.
Vi får se. Låt dem komma först.
เดี๋ยวรอลูกมาก่อนแล้วก็ค่อยสั่งเนาะ แต่มีที่ดูไว้แล้วแหละว่าจะเอาอะไรบ้างเนี่ย มาก็จะอาหารแล้วก็ลูกสาวกับลูกเขยก็มาแล้วด้วยนะ แล้วก็สั่งเกี๊ยวซ่าไปเพราะคราวที่แล้วเกี๊ยวซ่าอร่อย แล้วก็เทมปุระเนาะของเขาก็เกี๊ยวซ่าเหมือนกัน แล้วก็เพราะความที่ว่าจำไม่ได้ว่าเทมปุระเนี่ยมันมาขนาดไหนก็เลยสั่งเทมปุระไปอีกที่หนึ่ง Jag beställer en till tempura så bara en.
Ja, du betalar.
Det spelar ingen roll.
Nej, jag skojar.
มีตังค์
Är den där va?
อ๋อ
Har du smakat någonting?
ยัง Gott eller?
Mm.
Deras gyoza är jättegod.
Skitfint.
Vad sa du?
Skitfint.
Ja.
Mm.
De här var goda.
Jättegott.
Mm.
Det är bara såna här pinnar som är lite svårt med.
อืม
Ja.
De går inte
มาแล้วผัดก๋วยเตี๋ยวเนื้ออันนี้นะอร่อยมาก Jättegott.
<laughs>
Oj, oj.
โอ้ยแล้วก็
Ska alla smaka också? Jag tar fyra skålar.
Ja. แล้วก็เดี๋ยวซาชิมิ
Men hallå vi då?
Ja, nu för fan.
มาแล้วจ้ะที่เหลือนะก็จะเป็นติ่มซำอันนี้อะไรไม่รู้ที่เอามาลองกัน แล้วก็อันนี้เป็น ลูกชิ้นเนื้อของจีน
Den här var räkor och musslor.
อันนี้เป็นไส้กุ้งแหละอะ แล้วก็อันนั้นเป็นขนมจีบเนาะแล้วก็ฮักเก๋า อันนี้เป็นตีนไก่
Syrlighet i det, inte för mycket.
อันนี้เป็นกระดูกหมูพลอยกระดูกหมูอยู่นี่ไงลูก แล้วก็อันนี้เป็นเส้นใหญ่กุ้งเนาะแล้วก็ฮะเก๋า แล้วก็ขนมจีบ ตกรถไฟจ้ะมานั่งดื่มกันก่อน ระหว่างรอรถไฟกลับบ้านเนาะเที่ยวถัดไปหรือเที่ยวถัดไปถัดไปอีกหรืออะไรอย่างงี้ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์จ้ะสวัสดีวันที่ 14 กุมภาเนาะเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรักแล้วก็ เป็นเดือนที่ดีๆเพราะว่าเดือนเนี้ย เป็นเดือนที่ลูกชายนะวันเกิดเนาะครบ 28 ปีแต่ยังไม่ถึงวันที่ 23 แหละของเขาวันเกิดอะแล้วก็เป็นเดือนที่ลูกสะใภ้ ก็วันเกิดก็ครบวันเกิดไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 12 เนาะ แล้ววันเนี้ยอย่างที่บอกนะไม่ได้ไปฉลองเนาะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยไปกินมาแล้วกับลูกที่ในเมืองแต่วันนี้ชวนแม่มากินข้าวที่บ้านเดี๋ยวไปดูอาหารกันดีกว่าว่า น้าเนี่ยทำอะไรให้แม่ ผัวกิน <laughs> นะก็มีปีกไก่ทอดเนาะที่เดนิสเขาทอดเสร็จเมื่อกี้นี่เลย แล้วก็มี แกงเขียวหวานไก่ แล้วก็มีต้มข่าไก่จ้ะเดี๋ยวแม่ก็คงจะมาแล้วแหละ นี่มัน5 โมงแล้วเนาะนัดแม่ไว้เนี่ยตอน ประมาณ5 โมงครึ่งได้ แล้ววันนี้เนาะอากาศข้างนอกเมื่อกลางวันน่ะมีแดดแต่ว่านอนขี้เกียจกันนี่แหละไม่ได้ไปไหน หิมะก็ยังมีอยู่เนาะ
Kan duscha ikväll istället.
Vill du säga något?
Vad ska jag säga?
Våran 18 år tillsammans วันเนี้ย วันที่ 14 กุมภาเนาะก็ครบรอบ 18 ปีเต็มๆที่น้ากับเดนิสเนี่ยอยู่ด้วยกันเนาะตั้งแต่ปี 2003 แหละจนถึงปัจจุบันนี้ปี 2021 ถามเขาว่าอยากจะพูดอะไรไหม Du säger
Vad ska jag säga då?
säga något om du ångrar dig att gifta med mig.
<laughs> Nej. Nej, absolut inte.
<laughs> เธอมีอยากจะพูดอะไรไหมอยากจะเปลี่ยนใจอะไรไหมที่เธอแต่งงานกับฉันเรื่องเนี้ยคือไม่มี <laughs> แบบถึงว่า ตักใส่จานเรียบร้อยจ้ะแกงเขียว หวาน
Men han har varit halvduktig nu, vet, han har ju tagit ett par steg nu.
ไก่ ทอด แล้วก็ต้มข่าไก่เนี่ยถ้วยใครถ้วยมัน
Men du vet, han är 8 sekunder efter så han kommer inte komma.
ง่ายๆ แต่อร่อยเนาะ
Då blir det ju, han tar ju guld igen. Det blir två guld.
ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ
Och vi